คุณผู้ชม และแล้วแกงส้มของเราก็เสร็จหน้าตานะรับประทานครับมาครับมามามาคุณผู้ชม มากินข้าว แกงส้มผักน้ำดอกแคมะลุม กับไข่เจียวกับผมครับพ่อแม่พี่น้องมาเบาไรอย่าห้าหิวแล้วครับ มาเด้อพี่น้อง อยากกินเด้อพี่น้อง สดน้ำก่อน แซ่บปะ จับนัวคุณผู้ชม คุณผู้ชมดอกแคคุณผู้ชมดอกแคมีประโยชน์ต่อร่างกายครับผม แซ่บส้มมาเลยครับ มาจ้ามาจ้า อย่าลืมทานข้าวนะจ๊ะ ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่